สวยตะลึง แอฟ ทักษอร แต้ว ณฐพร กับชุดย้อนยุคสมัยรัชกาลที่ 6 หม่อมน้อย หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพ เทวกุล โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพเหล่าบรรดานักแสดงชั้นนำสวยหล่อในคอสตูมย้อนยุคสมัยร.6 นำทีมโดยสองสาว แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ นอกจากสองสาว แอฟ แต้วแล้ว หม่อมน้อยยังได้โพสต์ภาพมาริโอ้ เมาเร่อ นิว ชยพล และแพนเค้ก เขมนิจด้วย พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นชุดใน Special Workshop for Film จาก Six Characters in Search of an Author ของ Luigi Pirandello ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหม่อมน้อย จากภาพทั้งสองสาวเรียกคำชมได้มากมายว่า สองสาวดูสวยจนตะลึง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ